สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะแหมช่วงนี้แอดวานเสียงจะอู้ๆนิดนึงนะคะ เป็นหวัดนะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ เคมีโคตรดีเลยเนาะสำหรับไหลหลัวจื่อแล้วก็ฉุยฉุยของพวกเรานะคะ จากเรื่องทำนองรักกังวานแดนดินนั่นเองค่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกจริง ๆ ก็ลุ้นเนาะ <laughs> ลุ้นให้เขาคู่กัน แต่ว่าในนวนิยายต้นฉบับหวานเคย spoil ไปแล้วนะคะ คู่นี้เขาไม่ได้คู่กันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไหลหลัวจือนั้นปฏิบัติต่อลู่ฉุยฉุยอย่างหวานๆเลยนะคะ เราต้องมาอธิบายในประเด็นนี้กันหน่อยนะคะ ในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายตัวใดก็ตามก็จะมีความ รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีมากนะคะ อย่างพระรอง อย่างไหลหลัวจือเองเขาก็มีผู้หญิงมาชอบหลายคนที่เด่นๆเลยนะคะ ที่มีความพัวพันกับเขาเนี่ยก็คือลู่ฉุยฉุยเองนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ในชื่อในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยแม่นางคนนั้นคือแม่นางไต้ซือนะเพื่อนๆคือไต้ซือนี้จะเป็นคนของนิกายนะคะ อีกาทองคำอีกทีหนึ่งนะคะเอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวหวานเล่าในนวนิยายต้นฉบับแล้วกัน ซึ่งมันก็สามารถจะดูได้มีความใกล้เคียงกับในละครแหละนะสำหรับนะคะตัวละครที่แบบไหลลั่วจือมีความจริงใจมากๆเนี่ยก็คือตัวละครลู่ฉุยฉุยนั่นเองนะคะ เพราะว่าพวกเขานั้นรู้จักกันตั้งแต่ที่ฉุยฉุยอ่ะไม่ได้รู้ว่าคนที่ใส่หน้ากากนั้นก็คือไล่หลัวจือนั่นเองนะคะ ลู่ฉุยฉุยนั้นดึงดูดความรักออกมาจากตัวของไล่หลัวจือได้ก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีแม่เป็นจุดศูนย์กลาง พวกเขารักแม่เป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นเด็กที่กำพร้าอย่างทั้งสองคนนะคะคือกำพร้าแม่ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็หลุมศพนะคะของทั้งคู่นั้นก็อยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าศพของท่านแม่ของไล่หลัวจือนั้นจะอเนจอนาถนิดนึงนะคะ คือไม่ได้ตอนแรกเลยจะไม่ได้มีแบบเป็นรูปเป็นร่างเหมือนสุสานแต่ว่ารู้แหละไว้อยู่บริเวณตรงนั้นนะคะ ทีนี้ก็เลยทำให้นะคะไล่หลัวจือที่มักจะมานะคะไหว้หลุมศพท่านแม่อยู่ด้วยเนี่ยก็จะมาได้ยินลู่ฉุยฉุยก็มาตอนกลางคืนเนาะก็พูดกับคุณแม่พูดกับท่านแม่แล้วมันก็เป็นเหมือนแบบมันรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตที่มันมืดมนของไล่หลัวจือเพราะว่าไล่หลัวจือนั้นมีแต่ความแค้นนะคะ แล้วก็ทุกย่างก้าวของเขาก็คือต้องการที่จะแก้แค้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะด้วยความรู้สึกของฉุยฉุยเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นพี่ชายในตอนที่ยังไม่ได้ถอดหน้ากากแต่พอที่ถอดหน้ากากแล้วรู้ว่าเป็นไล่หลัวจือแล้วเนี่ยโอ้โหฉุยฉุยเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ไหวมั้งนะคะอสูรดำอะไรประมาณนี้แต่หลังจากนั้นนะคะด้วยความที่ก็อย่างที่บอกว่ายังไงยังไงก็หนีจากหลุมศพท่านแม่ไปไม่ได้นะคะก็ต้องมาเจอกันอยู่บ่อยๆอยู่ดีก็เลยมีความข้อตกลงกันว่าเอาเป็นว่าถ้าเราเจอกันในลักษณะที่แบบใส่ชุดดำอะไรแบบนี้เนาะก็ผู้ชายอะไล่หลัวจื่อก็ถือได้ว่านางนะคะก็คือฉุยฉุยจะลืมไปเลยว่าท่านน่ะก็คือไล่หลัวจื่อนะก็เอาเป็นว่าท่านก็ยังคงเป็นพี่ชายหน้ากากอะไรของข้าอยู่ดีนะคะถึงแม้ว่าทางด้านไล่หลัวจื่อจะถอดหน้ากากแล้วก็ตามแล้วก็จะต้องไม่มีความลับต่อกันนั่นเองนะคะทีนี้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งมาจากไอ้เผ่าอีกาทองคำณจุดนั้นนะคะก็ถือได้ว่า เป็นการจงใจเข้าไปหาค่ะคือไล่หลัวจื่อนั้นนะคะวิธีการที่เขาต้องการจะแก้แค้นเนี่ยเขาจะต้องมีทั้งอำนาจแล้วก็จะต้องมีความเก่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความเก่งแล้วก็ความลึกลับแล้วก็เทคนิคพิเศษเนี่ยเขาก็นี่แหละค่ะเข้านะคะตีสนิทกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะก็ จะเรียกได้ว่าหลงหัวปักหัวปั๊มเลยไหมก็เรียกได้นะเพราะว่านางรักไล่หลัวจื่ออย่างแท้จริงอ่ะรักจริงๆนะคะให้ได้ทุกอย่างเลยมันก็มีผู้หญิงประเภทนี้อยู่จริงๆก็คือโดนหลอกได้อะนะคะก็ความจุดประสงค์ในการเข้าหาของไล่หลัวจื่อนั้นก็ไม่บริสุทธิ์ก็จะไปด่าตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้คือเขาถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นตัวละครตัวร้ายนั่นเองเพื่อนๆไล่หลัวจื่อนะคะคนชั่วทำอย่างนี้นะคนชั่วทำชั่วมันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้คือความจริงใจของเขาก็มีให้กับลู่ฉุยฉุยเพียงคนเดียวนะคะทีนี้พอเขาเนาะจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับจะมีหลายฉากมากๆที่ไล่หลัวจื่อนะคะในตอนที่เขาแบบแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นอสูรดำอยู่แล้วเนี่ยก็คือเป็นท่านเสนาไล่หลัวจื่ออยู่แล้วนะคะก็มีความหึงลู่ฉุยฉุยได้แหละเพราะว่าฉุยฉุยเองก็มีคุยอยู่กับเหล่าบรรดาผู้ชายหลายๆคนคือหมายความว่าฉุยฉุยเองเป็นคนจิตใจดีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ แต่ว่าพอฉุยฉุยเนี่ยไปคุยกับแบบผู้ชายคนไหนสนิทสนมกับใครมากหรืออะไรเงี้ยค่ะทางไล่หลัวจือเองก็จะมีความหึงด้วยมีความแบบเฮ้ยนะมีความคลั่งไคล้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงหรอกต่อหน้าลู่ฉุยฉุยเขาก็ต้องเป็นคนดีสำหรับผู้หญิงคนนี้หนึ่งคนน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยากจะฆ่าใครบางคนเนี่ยเขาก็จะต้องทำด้วยความเงียบๆนะคะนี่ก็คือสไตล์ของไล่หลัวจือนั่นเองค่ะแล้วด้วยความคิดที่ว่านะผู้หญิงคนนี้เนี่ยฉุยฉุยเนี่ยเป็นเหมือนแสงสว่างที่ให้ความอบอุ่นในหัวใจของเขากับชีวิตที่มันมืดมนของไล่หลัวจือนะคะเขาก็ยังบวกเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือคะแนนเยอะมากๆสำหรับความจริงใจนะคะของฉุยฉุยที่มีให้กับเขานั่นเองก็อย่างที่บอกว่าทั้งคู่นั้นได้พูดคุยได้รู้จักกันก่อนนะคะที่ตัวของ ตัวผู้ชายเนี่ยจะเปิดเผยว่าเขาเป็นใครไงเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยได้เห็นแบบเนื้อแท้ของจิตใจของผู้หญิงคนนี้ว่าไม่ได้มีความรังเกียจเขาในตอนแรกคือตัวของฉุยฉุยเนี่ยเข้าใจว่าหน้าตาของผู้ชายคนนี้ที่ต้องใส่หน้ากากอยู่เพราะว่าจะต้องหน้าตาน่าเกลียดมีปานมีแผลเป็นอะไรบนใบหน้ามากมายก็ว่าไปนะคะซึ่งตัวของฉุยฉุยก็ไม่เคยที่จะขอให้นะคะตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถอดหน้ากากเลยด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้ในช่วงที่ถอดหน้ากากเนี่ยก็ได้มีการถามด้วยคือฝ่ายชายถามว่าเจ้าอยากเห็นหน้าข้าไหมอะไรแบบเนี้ยงั้นเจ้าก็ถอดหน้ากากข้าซี่อะไรประมาณนี้นะคะก็มีความจริงๆก็มีความหวานๆอยู่นะหวานว่าเคมีคู่นี้เขาดีๆนะคะสายตาอารมณ์ก็ฝีมือนักแสดงก็เยี่ยมมากๆเลยนะคะแต่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันน่ะถ้าผู้ชายร้ายๆผู้ชายที่แบบโอ้โห เรื่องราวมีแต่ความมืดๆในชีวิตอย่างเงี้ยนะถ้าเขารักเราเขาดีกับเรามันก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าเขาไม่รักเราแล้วเขาเข้าไปหาด้วยจุดประสงค์เนี่ยโอ้โหเละเทะไปหมดค่ะนั่นก็แสดงว่านะคะต้องคือแม้กระทั่งเราตายไปเนาะถ้าแบบโอ้โหโดนทรมานน่าสงสารเนี่ยผู้ชายแบบไล่หลัวจื่อก็จะไม่หันมามองเราจะไม่ทนุถนอมเราแล้วก็จะไม่แบบมอบความจริงใจอะไรของเขาให้เราใช้แค่เราเป็นหมากเท่านั้นนะคะก็อย่างตัวของนั่นแหละบอกแล้วนะคะใต้สือแม่นางใต้สือนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนที่โดนหลอกใช้เต็มๆเลยนะคะก็ได้บอกเทคนิคลับแล้วก็สอนทุกสิ่งทุกอย่างจากนิกายของนางเนี่ยให้กับไล่หลัวจื่อไปนะคะก็จบลงด้วยจุดจบที่ตายอย่างโหดร้ายนั่นเองนั่นก็คือชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่หลงรักไล่หลัวจื่ออย่างหัวปักหัวปั๊มส่วนผู้หญิงที่ไล่หลัวจื่อหลงรักแบบคลั่งไคล้มากๆเลยก็คือลู่ฉุยฉุยนะคะแต่ทีนี้บอกเลยว่าในนิยายต้นฉบับนั้นน่ะก็คือพวกเขาไม่ได้คู่กันก็ตัวไล่หลัวจื่อนั้นเป็นตัวละครที่โกงขณะนี้เขาเป็นผู้ร้ายของเรื่องนะคะถึงแม้ว่าใครๆจะบอกว่าเขาคือพระรองหรืออะไรแบบนี้แต่ด้วยความที่ได้คุณเน้นอีกทีได้คุณเหมาจือจินนะคะมาแสดงแอดวานก็ยังรู้สึกว่าคือเขาแบบทำไมต้องให้เขาเล่นเป็นตัวร้ายถ้าเป็นในเวอร์ชั่นละครอาจจะให้ soft ลงไหมเพราะว่าในนิยายคือเขาร้ายมากแต่ว่าในตอนที่เขาจะตายอ่ะเขาก็เพิ่งรู้สึกแบบเสียใจกับสิ่งที่ได้กระทำมาทุกอย่างนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าคือเขาอยู่กับความแค้นมาด้วยคำพูดของแม่นะคะก่อนที่แม่จะตายอะไรแบบเนี้ยแม่ก็ได้บอกให้เขาแบบ ได้ฮึดได้สู้แล้วก็ลูกต้องอยู่ให้ได้นะต้องเอาสิ่งที่ควรจะเป็นของลูกนั้นกลับคืนมาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคำพูดของแม่มันทำให้ลูกคนนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มาจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะชีวิตเขาก็น่าสงสารมากๆเลยค่ะแต่ทีนี้คำชื่นชมนะคะที่มีในเวอร์ชันละครก็คือว่าเคมีของนักแสดงทั้งคู่ ในบทนะคะของไล่หลัวจือแล้วก็ลู่ฉุยฉุยเนี่ยเป็นตัวละครที่มีเคมีที่ดีม มากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสามีที่เป็นทางการของลู่ฉุยฉุยนะคะ ที่จะได้แต่งงานกันกับนางในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับก็คือ ท่านก็คือเจียงหลางสิงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ cast มาได้หล่อมากเช่นเดียวกันนะคะอ่ะได้อยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ถือว่าตัวละครอย่างฉุยฉุยนี่ก็ยังไงยังไงก็ได้หลัวหล่ออยู่แล้วเนาะแล้วก็ได้ใจตัวร้ายสุดๆของเรื่องอีกด้วยนะคะ ทีนี้หวานก็ไปเห็นมาว่าเพื่อนๆก็ถามกันเยอะว่าใครเป็น last boss กันแน่เนาะ ก็ตอบได้ในลักษณะของในนวนิยายต้นฉบับ last boss คือไทหองไทเห่านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในเวอร์ชั่นละครแล้วไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจีนเขาก็เวลาสร้างอะไรเขาก็อยากจะให้ราชวงศ์นั้นดูดีเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ตัวละครตัวอื่นนั้นรับการเป็น last boss ไปหรือเปล่า แต่ก็เน้นอีกทีว่าในนิยายก็ไทหองไทเฮานะคะ ส่วนตัวที่ร้ายอยู่แล้วไม่ต้องเดาค่ะว่าเขาจะเป็น last boss หรือเปล่านั่นน่ะ ก็คือเป็นตัวร้ายอยู่แล้วคือไล่หลัวจื่อนะเพื่อนๆ <laughs> คือไล่หลัวจื่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดาว่าเขาเป็น last boss นะคะ เขาทำแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็ค่อนข้างจะเลวร้ายทุกเรื่องเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ส่วน CP ในคู่อื่นๆก็ดูดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะคะ กับคอนเทนต์อื่นๆของเรื่องทำนองรักกังวานแดนดินกันค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆ สวัสดีค่ะ